คนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าเป็นคนที่ไม่ชอบ murad หรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆ save คลิปนี้ไว้เลยทุกคนเบสแวะมาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอัดความรู้ให้เต็มที่เลยครับใครที่ไม่เคยซูยังไม่เคยคอนไม่เป็นไรนะครับต้น season solo คุณสามารถขึ้นได้เว้ยฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูหน้า draft กันเลยครับว่าเกมนี้ทำไมถึงหยิบตัวละครตัวนี้มาครับ
อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay
ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก
การันตีจากผู้ใช้จริงถึง 300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วย
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้
และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการใส่ Code MYRMIE001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ จะทำให้เขา support เบสต่อนะครับ
เบสจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย
เพื่อนๆอย่าคิดว่าเพื่อนขึ้นซูไม่ได้นะเว้ยผมมั่นใจว่าผมพาคนดูไปได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมมีกำลังใจไปถึงฝั่งฝันช่วยกดติดตามให้ผมได้โล่เงิน YouTube ด้วยนะครับแล้วไปดูเกมกันไป
มาดูที่หน้า draft กันหน่อยครับถ้าเป็นเพื่อนๆเกมนี้เพื่อนๆจะหยิบตัวไหนครับลองคิดตามกันมา เริ่มมีตัวในใจกันยังครับ แน่นอนครับตอนนี้เบสก็จะหยิบเป็นฉีนะครับเพราะว่าตานี้นะครับฉีสามารถที่จะแก้ทาง murad อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับฉีเป็นตัวที่ไม่กลัวแรดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีปรับต้านเวทมาใหม่เนาะ2เลย3คือสามารถใส่กับโจ๊กเกอร์ได้แค่มีดาบวีคนะครับและ4คือผลักลูอี้ออกจากหลุมนั่นเองนะครับนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ผมหยิบฉีมาในเกมนี้เนาะมาครับทุกคนเริ่มเกมมาออกรองเท้าเกาะนะครับไม่ต้องออกเท้ากันซีซีถ้าเราต้องการกด murad นะมันช่วยได้เยอะนะครับจากนั้น skill 2ให้โดน creep 3ตัวแบบนี้นะครับระวัง murad เอา skill 1มาขัดด้วยนะพยายามตอนเรา skill ใส่ skill 2ใส่ creep ใช่ป่ะเราจะได้ stack ขาวบนหัวใช่ป่ะให้เอา stack ขาวนะกระแทกใส่ murad เข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็มาคุมปูอะไรถ้าเกิดคุมไม่ได้ก็ปล่อยเนาะช็อตนี้ปล่อยลิกเตอร์ไปเลยละครับช่วยไม่ได้อยู่แล้วเนาะเขาเป็น fighter roam นะครับมันก็เสี่ยงๆนิดนึงนะครับในความบางเนาะตอนนั้นก็มาหลบนะครับตรงนี้ว่าเราจะรับเลนต่อไปยังไงนะครับก็คือเอาง่ายๆ roam เขาไม่ได้ติด carry นะครับ roam เขาขึ้นมา gank บนเราก็แน่ใจแล้วว่าอ๋อมันขึ้นมาแบบนี้นะป่าเมื่อกี้ป่าเขามาโผล่หน้าตรงเราแสดงว่าเขาจบล่างนะเนี่ยคือวิธีการดูด้วยตัวเองครับจากนั้นก็พยายามมาเอา skill 1กระแทกหน้าให้ได้แล้ว2ครั้งแบบนี้แม้ว่าเขาจะขัดเราก็ตามจำได้ว่าเห็นเขาจะสไลด์ขัดยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาขีดขาวบนหัวกระแทกใส่ murad เข้าไปนะครับทำยังไงก็ได้ตอดมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับจนมันเจ็บมากๆแบบนี้นะครับพอเขาเจ็บอย่างนี้ปุ๊บเราก็พยายามแบบหาจังหวะที่จะ flick ใส่เขาให้ได้แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ถอยมาก่อนนะครับตามกินเหลี่ยมกินเชิงไปนะครับยึกยักยึกยักไปก่อนแบบนี้เนาะจากนั้นก็ flick skill 1เข้าได้เลยครับแต่ว่าเวลา flick skill 1เข้าอย่าลืมกดตีนะเพื่อนอันนี้สำคัญมากนี่ดึงหน้าดึงหน้าทุกคนเอาไปลงริวครับเอาไปลงริว <laughs> ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็มาแอบดักนะครับตอนนี้เราจะไม่กลับนะครับอันนี้คือสูตรแล้วนะครับหลังจากนี้มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจะสาบของเป็น Broken Spear นะครับตอนนี้จะไม่กลับนะครับ murad เขาคิดว่าเรา warp กลับไปแล้วด้วยคนปกติเขาเจ็บเขาต้อง warp กลับถูกปะนี่เริ่มลังเลครับผมมาผลักเข้ากำแพงแบบนี้ครับจากนั้นก็ skill ให้ ulti ให้โดนเนี่ยเพื่อนสังเกตไปหรือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ ulti ไปทางขวาผม ulti มาทางซ้ายเพราะว่าคนเราอ่ะมันต้องเดาทางเพราะว่าเขาจะพุ่งเข้าป้อมเว้ยถ้าเกิดเราพุ่งไปทางขวาเราจะวืดเว้ยแล้วเราจะโดนป้อมตีไปเพื่อนหลังจากนั้นพยายามมาตัดหลังเนาะแต่ว่าช็อตนี้ตัดหลังไม่ได้ครับก็เลยโอเคไม่เป็นไรใจเย็นก่อนนะครับยังไงเราก็เวล4ละ นะครับแล้วก็ดึงเชิงนิดนึงนะครับรอ ulti มาหน่อยนะครับจากนั้นก็มาคุม wave นะอันนี้เพื่อนจะกัก wave หรือไม่กัก wave ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่กักนะครับผมจะพยายามเอา skill 1กระแทกกระทุ้งนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาที่เรา skill 1ใส่ murad อะไรอย่างเงี้ยมันมีวืดบ้างโดนบ้างไม่ต้องกังวลอะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้สับนะครับถ้ามันสับต่อหน้าเรายังไงมัน 100% เนาะจากนั้นก็มาหาดักนะครับอันนี้ murad มั่นใจจัดครับเดินมาเรียบร้อยครับโดนไป1ตัวครับเหมือนจะมั่นใจว่าเพื่อนอยู่บริเวณนี้นะครับก็เลยเดินออกมาแต่รีบเดินไปหน่อย แต่ว่าเบสยังมุดอยู่นะจะไม่ได้โผล่เนาะจังหวะนี้นะครับเราก็ได้ murad มาเป็นตัวที่2ก็เหมือนเดิมครับเวลาเก็บอะไรได้อย่างเงี้ยเก็บฝั่งตรงข้ามได้เปรียบอะไรพยายามมาเก็บ object เขาเรียกกันนะตัวเล็กตัวน้อยนะครับเก็บ creep ป่าตัวเล็กตัวน้อยให้หมดนะครับคือเล่นฉีครับมันเจ็บได้มัน sustain กับ creep ได้ไม่ใช่ปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่า mana มันไม่มีมันเรื่องใหญ่อันนี้เวลาโดนเอรันดอร์เข้ามาปิดหรือว่าโดนใครเข้ามาปิดให้เอาหน้าชิดกำแพงไว้เสมอนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ผลักเขากำแพงแล้วก็เอา skill ulti มันจะรีแล้วให้เราชิ่งหนีได้นะครับหรือไม่ก็จะสวนก็ได้แล้วแต่จังหวะนะครับตอนนี้ผมก็จะออกเป็นรองเท้าเกาะแล้วก็ Broken Spear กำลังจะขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เอรันดอร์โผล่กลางครับล่างโผล่3แน่นอนครับว่า murad อยู่กับเลนกับเราแค่ตัวเดียวนะครับเราไม่ต้องกังวลเราโผล่เคลียร์ได้เลยเห็นไหมเพื่อนๆน่าจะต้องรู้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการดู map อยู่แล้วนะว่าควรเล่นตอนไหนไม่ควรเล่นตอนไหนจังหวะไหนสุดได้แหลมหน้าป้อมเขาได้อะไรเงี้ยตอนนี้เขาเคลียร์ vanguard เบสอยู่นะครับผมก็จะวิ่งไปทำการตัด creep หลังเขาเลยนะครับหลังนี่ไม่ใช่หลังป้อม2นะครับคือหลังแบบหลังตั้งแต่ creep มันเดินออกมาจากบ้านอย่างนี้เลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาไปเล่นตรงอื่นได้นานมากขึ้นนะครับอันนี้ทำได้เฉพาะแบบตัวชนะทางหรือว่าการที่เราได้สถานการณ์ในการกดดันที่มากจริง ๆ แล้วนะครับอันนี้ ช็อตนี้ก็ผลักไม่โดนนะครับเขามายึกยักใส่เรานะครับผมคิดว่าเขาจะมาวางเกี่ยว2เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับมาตัดกลางต่อเพราะว่ายังไงอาฉีมันก็ชนะ murad ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามเสี่ยงดักอย่างที่เบสบอกคนดูนะครับถ้าอยากจะดัก murad มันก็มีผลักพลาดบ้างผลักติดบ้างเนาะแต่ว่าถ้าเกิดตอนเขา ulti เมื่อไหร่อ่ะไม่ควรพลาดนะครับตอนนี้ murad เขาตีปูอยู่นะครับใน map ไม่โผล่เลยนะเอรันดอร์โผล่ล่างครับตอนนี้ที่เหลือไม่โผล่นะครับผมก็จะใจเย็นก่อนนะครับไม่อยากที่จะรีบแบบเล่นลึกนะครับตอนนี้เพราะแต่ผมมี flicker ด้วยนะ murad ก็สับต่อหน้าเราอยากจะได้ creep ครับเขาอยากจะได้ creep จังหวะสุดท้ายเอา skill หนึ่งเข้ามาสะทุ้งนะครับแล้วมีแลนมาปิดหลังแบบนี้นะครับโดนแลนใส่มา flicker พยายามจะ flicker เข้าเหลี่ยมกำแพงจากนั้น skill หนึ่งยกแล้วปิดด้วย ulti นะครับเดี๋ยวเบสสอนอีกทีนะครับจังหวะนี้พยายามมาไล่แล้วแต่คิดว่าน่าจะไล่ไม่ทันแล้วนะครับก็คือจังหวะเมื่อกี้มันเป็นจังหวะที่ชุลมุนใช่ไหมเบสบอกเพื่อนๆว่าให้เราดึงตัวเราเองเข้ากำแพงเสมอนะครับเพราะว่ามันไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามที่เรายังมี ulti แล้วเกิดดึงเขาเข้ากำแพงเราจะผลักสวนหรือเราจะผลักหนีมันทำได้หมดนะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่จังหวะยก murad คือเอา1ช้อนแล้ว ulti ปิดนะครับไม่ใช่เอา ulti ช้อนแล้วก็เอา1ปิดนะครับคือถ้าเราเอา1ช้อนอ่ะมันจะติด stun เนี่ยมันจะลอยแล้วก็ ulti ปิดปุ๊บมันจะพอดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเอา ulti เข้าอย่างเงี้ยแล้วก็มาช้อน1ทีหลังบางทีมันดิ้นหลุดได้นะครับประมาณนี้เพื่อนตอนนี้ก็ 3-0 แล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนาะจากนั้นก็มาเข้าเลนแบบนี้นะครับเอรันดอร์เข้ามาผลักเข้ากำแพงครับเราพยายามดักในป้อมไม่ออกไปแลบนะครับเล่น offlane เนาะจากนั้น murad ก็จะเอายังไงครับกล้าเข้าหรือเปล่านะไม่กล้านะครับจากนั้นก็เคลียร์ creep ตามปกติได้เลยนะครับเพื่อนจะสังเกตได้ว่าตอนที่ผมเล่น offlane นะผมไม่เคยกดรวมกลุ่มเรียกเพื่อนอะไรมาเท่าไหร่นะครับอันนี้สถานการณ์ที่จริงจังนะครับไม่ได้ content นะครับถ้า content ก็กดยับเลยทุกคนเรียกยับนะครับประมาณนี้ นะครับคือเรารับตัวมาอย่างเงี้ยตัวเราแพ้เอรันดอร์นะครับถ้าเอรันดอร์มีเงินที่เยอะกว่าก็ต้องระวังหน่อยนิดนึงนะครับช็อตนี้ก็คือเบสดู map มาแล้วล่ะว่าไม่มีใครอยู่เห็นปะเขาโผล่กลาง2ตัวนะที่เหลือก็อยู่ล่าง1ตัวอย่างเงี้ยมันก็ถึงเวลาที่เราจะได้กดเลนกันเดี่ยวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเบสดู map แล้วไม่มีใครมาก็ต้องดูครับว่า murad เขาจะเอายังไงเพื่อนๆสามารถผลัก murad เข้าขื่อป้อมได้นะเว้ยไม่จำเป็นต้องผลักแบบเข้ามุมกำแพงนะเว้ยเพื่อนว่าอันนี้เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมนะช็อตนี้ยกช้อนก่อนนะครับเปลือง ulti นิดนึงจริงเมื่อกี้จะผลักก็ได้นะแต่รู้สึกว่าแบบ ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เหลี่ยมมันยังแบบขาดเกินๆนะครับเวลา murad มันอยู่กลางน้ำคือวิธีเอาชนะฉีอะผมก็มีนะครับแต่ผมจะบอกคลิปอื่นนะแต่อันนี้เอาวิธีเอาชนะตัวอื่นก่อนอันนี้ไม่ใช่แค่ murad ที่ทำได้นะทำได้ทุกตัวนะแต่ว่าพอเป็น murad มันมีเหลี่ยมดัก trick การดักอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอเขาสับใครปะ เขาสับนั่นใจเขาอยู่ในป้อมอันนี้หลายๆคนยังไม่ค่อยรู้นะสามารถผลักเข้าขื่อป้อมแบบนี้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเหลี่ยมกำแพงนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะเหลี่ยมกำแพงมันอาจจะไกลไปหรือว่ามันอาจจะแบบอยู่ใน position ที่แบบมันไม่ควรเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้เราผลักเข้าป้อมแล้วเราก็สไลด์ปิดได้เลยนะแต่ว่าเซตนี้ลืมบอกไปเดี๋ยวเพื่อนๆไปเล่นตามแล้วแบบ เฮ้ยแบบเฮ้ยพี่ damage ทำไมแบบผมไม่แรงเลยว่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมเล่น Broken Spear นะครับบอกคนดูก่อนนะครับเซตนี้ไม่ได้เล่น spear ถ้า spear มีโอกาสที่แบบปิดไม่ลงนะ แต่ว่า spear มันเอาไว้เจอพวก fighter ที่ออกเกราะ2ชิ้นอะไรเงี้ยมันจะเก่งนะครับเช่นแบบออก spear มาเจอโอเมนออก spear มาเจอสกัดออก spear มาเจอฟอร์เรนอะไรเงี้ยมันจะเหมาะครับแต่ถ้าเกิดตัวบางๆเงี้ย murad เอรันดอร์และโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยถูกไหมมันบางหมดเลยถูกไหมครับก็จะนิยมใช้ Broken แต่ถ้าเจอโจ๊ก spear ก็ดีเบสก็แนะนำ spear เพราะว่ามันถึกไงนะครับเราต้องคือถ้าเราใส่หมวกกันน็อกเข้าหาโจ๊กเกอร์เราจะเป็นที่ต้องใส่แบบโดนมันแปะหัวก่อนอ่ะหนึ่งทีนะครับผมเลยแนะนำเป็น spear ดาบวีคู่กันเอาอยู่ครับจากนั้นก็มาเล่น teamfight กับเพื่อนนะครับฟลอเรนติโนปล่อยฟ้าให้เราเนาะจากนี้ก็ดูดีๆครับว่าเพื่อนเขาเล่นกันตรงไหนเนาะเราก็พยายามมองไปที่หลุมลูอี้นะครับเขาวางหลุมไว้แบบนี้ก็พยายาม flicker เข้าไปผลักออกครับแต่ว่าอันนี้เป็นโชคดีมากๆนะครับที่ murad เข้ามาตันเราตอนที่เราจะผลักทันพอดีนะครับแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับดาบวีช็อตนี้ก็ไม่รอดนะครับ ผมจะไม่ตัดออกนะครับขี้เกียจก็อธิบายเพื่อนๆต่อเลยนะครับว่าเราควรจะเล่นยังไงเนาะคือณตอนนี้นะครับเกมเราก็คือได้เปรียบเยอะใช่ไหมเพื่อนๆรู้ป่ะสิ่งอะไรที่ทำให้เพื่อนๆขึ้นซูขึ้นคอนอะไรได้ด้วยการโซโล่นะเว้ยเพื่อนรู้ไหมคือการเงินเว้ยเพื่อนถ้าเพื่อนๆพยายามฟาร์มให้เราดีๆตอนนี้ผม 5,300 นะครับนำป่าเขามาแบบไกลมากผมเป็น offlane ด้วยนะไม่มี punish ไม่มีแบบตำแหน่งป่าด้วยนะแบบคือการที่เราจะแบกทีมได้ไม่ได้นะครับใน rank สูงอ่ะคือกฎเหล็กเลยก็คือเพื่อนต้องรวยไป2ต้อง draft ตัวชนะไว้เพื่อน3คือการเดินเกมไว้เพื่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สามารถรวยแล้วก็เพื่อนๆไม่สามารถที่จะ draft ตัวชนะทางได้เพื่อนๆจะมาทำแบบเดินเกมใส่เขาอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยเว้ยเพื่อนอันนี้คือผมจะไม่ตัดออกนะครับตุยก็ตุยไป ผมอธิบายเพื่อนๆคุยกันนะครับอยากให้ผู้ติดตามช่องเบสขึ้นสู่กันได้แล้วนะครับส่วนเบสก็รอคอยโล่เงิน YouTube นะครับไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้ต้องการอะไรจากคนดูเลยอยากได้โล่เงินมาตั้งที่บ้านสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็จะถ่ายทอดความรู้ที่มีทั้งหมดเนาะนะครับประมาณนี้นะครับส่วนการวิจัยตรงโน้นตรงนี้รอเบสหน่อยนะครับตัดคลิปคลิปหนึ่งมันก็แบบตัดมันก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับเช็คคลิปอีกอะไรเงี้ยมันก็นานเนาะนะครับประมาณนี้นะครับแต่เบสจะทำให้นะครับช่วงนี้ก็พยายามจัดสรรเวลาอยู่นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มาดู stream แล้วก็มา support ครับอ่ะมาดูกันต่อ ตอนนี้ก็รูปเกมถ้าเอาตรงๆนะครับ มันก็มาเป็นของทางเราแล้วแหละนะครับ ตอนนี้เขาก็ไปไล่จับเอ็นดอร์กัน ส่วนเราก็พยายามมาโฟกัส fight คือเกมนำครับ ก็วิ่ง gank วิ่ง gank อย่างเดียวทุกคนรอ flicker ลืมบอกไปทุกคนตอนเล่นฉีอ่ะมันต้องมี flicker ตลอดนะครับ ถ้าไม่มี flicker นี่ผมไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีนะครับ มันจะแบบอ่อนลงเยอะนะครับ ฉีมี flicker กับไม่มี flicker นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง Dark 8นะครับ Dark 8 Dark 12 Dark 15อะไรเงี้ย แนะนำให้โฟกัส Dark นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นตอนแรกใครจะเอามังกรอะไรก็ได้เลยครับ ตามปกติอ่ะตอนนี้ผมกำลังแบบรอ flicker มาใช่ปะเนี่ย10วิ6วินะครับ ผมก็มาแบบรอดักเนาะเผื่ออเลสเตอร์จับได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ต้องทำเลนนะครับ offlane ก็ต้องมาทำข้างเข้านะครับ คือมันไม่ตายตัวนะว่าเพื่อนต้องไปทำเลนไหน คือเขาอยู่ฝั่งไหนเพื่อนก็ฉีกมาฝั่งตรงข้ามมันก็แค่นั้นนะครับ ตอนนี้ผมทำขวามา เอรันดอร์เขาจะไป split บนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ปกตินะยังไม่มีอะไรฝั่งตรงข้ามก็แพ็คแล้วนะครับ ไม่ได้ออกมาแล้ว ก็จะสังเกตได้ว่าแบบเล่นเขาเล่นยากมากๆนะครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างการกด murad แบบอยู่หมัดเลยนะครับ ว่ามันต้องทำยังไง คือเอาไปทำได้จริงๆเพื่อนผมอยู่ rank con ทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ผมก็กดโซโล่ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าทำอะไรที่จริงผมทำได้เยอะนะครับ แต่ว่าไอคลิปนี้ที่อยากเอามาให้ดูเพราะว่าบทมันเล่นเป๊ะจริงๆมันไม่มีใครเล่นดีทุกเกมหรอกมันก็กดได้บางครั้งมันก็แบบ อันนี้มันมีอะไรให้พูดเยอะนะครับได้รวมถึงแบบการตัดหลังเพราะตะเกมนี้ผมเล่นสุดด้วยนะครับปกติจะไม่ค่อยตัดหลังนะครับที่ว่าการที่จะไปตัดหลังมันต้องดูแบบดีๆนะครับว่าไปได้ไหมเขาอยู่ไหนกันมันจังหวะ timing เขาเพิ่งตีมังกรอะไรเสร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยครับจังหวะนี้ลิกเตอร์เปิดเข้ามาแต่ก็ทำ fight ไม่ได้ครับแต่เนี้เลสเตอร์จับ murad มาได้แล้วเก็บ murad มาได้จังหวะนี้ครับก็ถือว่าของแสลง murad เลยนะครับบางคนก็กลัวเลสเตอร์นะครับก็ประมาณนี้จังหวะนี้เลสเตอร์ก็โดนโจ๊กเกอร์กลับไปครับก็นั่นแหละทุกคนลิกเตอร์เป็นตัว roam ที่ถ้าไม่ได้ใช้พุ่มเปิดมันก็ซีซีมันก็น้อยครับแล้วตัวมันก็แพ้รันดอร์อยู่แล้วด้วยลิกเตอร์นะรันดอร์ไล่ใครลิกเตอร์ใหญ่นะจังหวะนี้ผมก็โดนแลนไล่มานะครับประมาณนี้ครับพยายามจะเข้ามาสวนนะครับดาบบิ๊กยังไม่กดนะครับเบสยังไม่กดดาบบิ๊กพยายามตี sustain ตี sustain ตี sustain ครับ skill หนึ่งกระแทกให้โดนครับตี sustain ครับเราออก Broken Spear มาอย่ากลัวครับให้ยืนซดได้เลยครับจังหวะนี้แล้วก็พยายาม skill หนึ่งกระแทกหน้าเอ็นดอร์ครับจังหวะนี้ก็ยังไงโดนผลักมาข้างหลังไงเอ็นดอร์พยายามมองเชิงนิดนึงครับบังคับให้เขากลับผีเสื้อผม skill รอที่ผีเสื้อเลยนะครับถ้ากลับมาก็โดนเราแน่นอนครับประมาณนี้ตอนนี้รูปเกมก็คือไหลมาช่วง 11 นาทีแบบนี้ก็ถือว่ามาขาดอยู่นะครับปาหอกเข้าไปโดนแบบนี้ฟิกผัก2ครับ จังหวะนี้ก็ตามน้ำหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนก็ปาหอกโดนนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับไปตามน้ำได้เลยครับจังหวะนี้ก็ดาวแรกของเราครับ มานะครับทุกคนคลิปนี้ครับ ยังไงครับมาแล้วครับอย่างแบบนี้เรียบร้อยครับ นี่ จัดไปครับทุกคน victory อันนี้ก็มาแล้วครับ1เกมครับทุกคนตอนนี้แล้วก็น่าจะเป็น MVP ของเรานะครับตอนนี้เพราะว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับขึ้นคอน2ดาวแล้วครับทุกคน อยากดูเบสกดใน stream สดๆก็มาได้นะครับ แต่ว่าบางทีก็ติดฮาไปหน่อยอะทุกคนนะไม่อยากให้ stream มันเครียดเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าอยากจะดูจริงจังก็มาคอมเมนต์หน้า stream ด้วยนะครับว่าแบบตอนนี้แบบจริงจังให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับแบบเต็มระบบนะครับสอดแทรกความรู้เลยครับอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะจัดกันไปให้คนดูนะครับก็เดี๋ยวว่าประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้เบสก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามหน่อยนะครับไม่รู้ว่าคลิปสั้น work ไหมทุกคนลองมาทำสั้นๆดูบ้างเผื่อบางคนก็อยากจะดูแล้วแบบใจร้อนอะไรเงี้ยนะครับแรงเพิ่งรีอยากได้ trick ตัวไหนอีกบอกเบสได้ครับแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ